นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง ที่หนูจองมาสู่ หนูยังไม่รู้ เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน <laughs> บ้านทรายทองไหมคะ ต้องกดกิ่งแล้ว บ้านทรายทองไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> หญิงพจมานค่ะ
มีอะไรครับ
นี่เป็นหญิงพจมาน
อ๋อ
สว่างวง
หญิงพจมานสว่างวง
ค่ะ จะมาดูแลท่านชายน้อย
อ๋อท่านชายน้อยไม่อยู่ครับ
มา ท่านชายน้อย เป็นคน ต้องให้หญิงพจมานมารักษานะคะ หญิงพจมานมาจากต่างจังหวัด แล้วมีผลไม้มาฝากด้วยจ้ะ
โอ้ย
<laughs> เอามาจาก ชนบ
ไม่ไม่กินของบ้านนอกอย่างนี้ครับ
เอา พจมานอุตส่าห์ถือมานะคะ พจมาน เป็นสาวชาวบ้าน ที่จะมาดูแลท่านชายเล็ก
นั่นแหละครับ
ท่านชายใหญ่เหรอคะ
ชายเล็กไม่อยู่มีอยู่แต่ท่านชายใหญ่ครับ
<laughs> ท่านชายใหญ่ก็รออยู่ <laughs> เอาท่านชายใหญ่ดีป่ะเนาะท่านชายใหญ่จะไม่ให้เข้าบ้านเหรอคะท่านชายใหญ่
อ๋อไม่ไม่กล้าให้เข้าหรอกครับมาสภาพนี้ไม่กล้าให้เข้าครับ
หญิงพจมานเองนะคะ
พจมานก็ไม่กล้าให้เข้าหรอกครับอย่างเงี้ย
<laughs> หญิงพจมานสว่างวง
สว่างวง
ใช่ค่ะ พจเองค่ะ พจ จะมา
ท่านท่านชายไม่กล้าให้เข้าบ้านหรอกครับกลัว
ท่านชายจะให้นั่งตรงนี้เหรอคะท่านชาย <laughs> เห็นใจเถอะค่ะให้เข้าไปเถอะค่ะ อยากไปนั่ง กินมันปิ้งแล้ว
อุ้ยไม่ได้หรอกครับ
<laughs> เอาเอา
ไม่กล้าให้เข้ามาหรอกครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
กลัว กลัวใส่อะไรมา มาหลอกมาลวงท่านชายไม่ได้หรอกครับ
ไม่ใช่หลอกลวงหญิงคดไม่เคยหลอกใครค่ะ หญิงคดมาทำงานมาเลี้ยงท่านชายเล็ก เอ่อท่านชายใหญ่คะให้หญิงพจน์เข้าไปเถอะค่ะ
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ
หญิงพจน์
ผมไม่กล้าให้เข้ามาหรอก
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่หญิงจองมาสู่ หญิงพจน์นะคะ จำหญิงพจน์ไม่ได้เหรอคะ
จะยิง
พจมาน
จะยังยังไงก็เข้าไม่ได้หรอกครับผมไม่ให้เข้าบ้านผมครับ
เอาของฝากไปด้วยค่ะ
โอ้ยผมกินไม่เป็นครับอย่างนี้ผมกินไม่เป็นเลยครับ
หามือ ยากคักเนาะ
ไม่รู้เอาอะไรมาเนี่ย
เออมันปิ้งจ้ะ
โอ้
หญิงพจน์เอามาจากต่างจังหวัดหญิงพจน์ปลูกเองนะคะ พจมานปลูกเอง พจมานเลยเอามาฝากท่านชายเล็ก ขอ ท่านชายเล็ก
ไม่อยู่ครับท่านท่านชายเล็กไม่อยู่ครับ
ท่านชายเล็ก ท่านชายเล็กคะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
มาเปิดประตูให้หญิงพจมานด้วยค่ะท่านชายเล็ก